นี่นะพี่นึกว่าแค่นี้จะโดนป่ะแค่นี้
นั่นมา
พี่นึกว่าแค่นี้จะโดนป่ะ
อะไรวะ
เนี่ย
โดนกูหย่อนข้างเรือยังโดนเลย
กระตุกเลยลากเลย
ขออย่าคิดตัวเอง สโลจริงปะล่ะ
ฮะ
สโลจริงปะล่ะ เงี้ยดูข้างกระตุกข้างกระตุกไปดูแล้ว กินปลาเบื่อตายเลยเว้ย
ทำอะไรครับเนี่ยไปข้าง
เอาไปทอดกับปลาทูได้ปะ
ไหน
ได้พี่
ตอนนี้
แต่ที่นี่อร่อยกว่าปลาทูเยอะ
มันกว่า
ใช่มันกว่า อุ้ยคู่หลุดเมื่อกี้น่าเป็น
อินทรี
มัดแบบรวดเร็ว
หลามแทงกัน
พี่ใหม่ไปต่อสายหน้าใหม่ก่อนนะพี่
กูยังมีอยู่กูเพิ่งต่อ
เฮ้ยสายใครวะเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ที่เรือไต๋ธงนะครับ เราก็วันนี้ มาตกปลาสีขน ได้อินทรีบ้างช่อนทะเลน้อยมาตัวหนึ่ง
เอ๊ะ แล้วไมโครฉันที่วางไว้ไหน
แล้วเราก็จะมาทำโอมากาเสะบนเรือให้กินนะครับ ทุกครั้งที่เราไปเรือใครเราก็จะต้องทำแบบนี้ โอเค อุ้ย
วันนั้นไปเรือไต่แขนเหม็นน้ำนี้
เอามือมาเอามือมา ถอดถุงมือ
เล่นอะไรน่ะเล่นอะไรน่ะ
แล้วก็เป็นสาหร่ายนะครับ
เล่นบ้างดิ
ปั๊บ แล้วก็ใส่ข้าวลงไป นี่เป็นข้าวญี่ปุ่นนะ
ยก5 คันก่อน
ปั๊บ อันนี้เป็นเนื้อสีขน แล้วก็ใส่ลงไปเลย แบบไม่อั้น ปั๊บ เราก็ใส่โชยุลงไป แล้วก็ วาซาบิ สดนะครับ โอ้ มันจะเผ็ดมาก แล้วก็อุ้ยม้วนเลยม้วนแล้วก็เอาเข้าปากเลยนั่นแหละ กินให้ผู้ชมทางบ้านดูว่ามันอร่อยแค่ไหน จับไหม